แห่อุดหนุนเป็นพ่อลูกสามดิ้นรนหาเลี้ยงครอบครัว จำแทบไม่ได้ ต่อนันทวัฒน์ อดีตพระเอกเบอร์หนึ่ง แฟนๆเจอโผล่เปิดร้านกลางกรุง ยังจำกันได้หรือเปล่าสำหรับอดีตพระเอกหนุ่มหน้าหวาน ต่อนันทวัฒน์ อาศิรพจนกุล เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปนานเลยจริงๆจ้า ซึ่งใครเป็นแฟนละครยุค เก้าสิบ จะต้องเคยรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับต่อนันทวัฒน์ อาศิรพจนกุล ซึ่งหนุ่มต่อโดยฝากผลงานที่แฟนคลับจำกันได้ เป็นผลงานแรกๆคือเรื่อง ดอกไม้ไหนมากับขาหมู นอกจากนี้ยังมีผลงานเพลงค่ายคีตาเรคคอร์ด ซึ่งนับว่าเป็นเหมือนคนสุดท้ายของทางค่ายด้วย พอหลังจากนั้นทางค่ายก็ปิดตัวไป ซึ่งปัจจุบันนี้หนุ่มต่อได้แต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการ และมีลูกด้วยกันถึงสามคน ได้แก่น้องมินนา น้องมาลินและน้องเมคิน สำหรับใครที่คิดถึงหนุ่มต่อ วันนี้ทางทีมงานทีวีพูจะพาไปส่องชีวิตของหนุ่มต่อในปัจจุบันจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง เพราะทุ่มสุดตัวให้กับธุรกิจของตัวเอง สำหรับต่อนันทวัฒน์ อาศิรพจนากุล อดีตพระเอกดาวรุ่งชื่อดัง ที่เคยแจ้งเกิดจากภาพยนตร์และละคร ทำให้มีผลงานในวงการบันเทิงต่อเนื่อง แต่อยู่ๆหนุ่มต่อก็ค่อยๆหายไปจากหน้าจอ ไม่มีผลงานการแสดงให้เห็นอีกเลย งานนี้เป็นความตั้งใจของต่อนันทวัฒน์ อาศิรพจนากุล หลังจากวางแผนแต่งงานกับภรรยาคนสวย หนิงณัฐิยา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โรงแรมเลอเนสซอง ราชประสงค์ หนุ่มต่อก็ขอหันหลังให้กับวงการบันเทิงทันที และขอสุดตัวให้กับธุรกิจ เพย์ไบช็อป ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับจักรยานครบวงจร ปัจจุบันต่อนันทวัฒน์มีทายาทด้วยกันถึงสามคน เป็นคุณพ่อที่ต้องดูแลคนทั้งบ้าน ล่าสุดหนุ่มต่อลงภาพคู่ภรรยาฉลองความรักครบรอบ เก้า ปี นอกจากทำให้แฟนๆหายคิดถึงแล้ว ยังเป็นการย้ำความหวาน ไม่ว่ากี่ปีก็รักภรรยาคนนี้ตลอดไป โดยปัจจุบันหนุ่มต่ออาจจะหายหน้าหายตาไปจากหน้าจอละคร เนื่องจากได้ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการภายใต้ชื่อร้าน เพย์ไบช็อป ซึ่งเป็นความชื่นชอบส่วนตัวและรักในกิจกรรมการปั่นจักรยาน จึงเลือกเปิดร้านนี้ขึ้นมา